สวัสดีครับ วันนี้เลื่อนวันนะครับ มาไวหน่อยจากยี่สิบเก้าเป็นยี่สิบสามครับ อาศัยติดรถเพื่อนมาครับ เพื่อนสุดหล่อนะครับ เอ่อเดี๋ยวยิบนัดวันที่ยี่สิบเก้าเดี๋ยวเราจะกิน ฉลองกับที่บ้านไม่ได้ เดี๋ยวเผื่อมันเจ็บนะครับ เราก็เลยนัดเร็วหน่อย อ่าถึงแล้วครับถึงแล้วตอนนี้ เดี๋ยวหาที่จอดรถนะ เสร็จแล้วครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสามนะครับ ไปปรับเหล็กมา ตอนแรกก็นัดหมอวันที่ยี่สิบเก้านะครับ ก็เลยมาคิดดูว่าถ้ายี่สิบเก้าไปดึงถ้าเผื่อมันเจ็บฟัน สามสิบ สามเอ็ดแล้วก็วันที่หนึ่ง เราก็ อาจจะไม่ได้กินเลี้ยงปีใหม่กับเขานะครับมันอาจจะกินไม่อร่อยถ้ามันเจ็บนะครับเนาะสองสามวันนั้นนะครับ ปีใหม่หกสี่เนาะ ก็เลยนัดวันนี้วันนี้วันที่ยี่สิบสามไปดึงมาไปปรับมาปรับครั้งแรกครับ ใส่เหล็กมาได้สามสิบสี่วันนะครับสามสิบสี่วันแล้ว วันนี้วันที่ยี่สิบสามดึงเหล็กครั้งแรกนะครับหลังจากที่ไปถอนมาแล้วคู่ซ้าย คู่ซ้ายสุดท้ายนี้ มันหายไวครับมันหายเจ็บไวนะ เอ่อคิดว่ามันจะไม่หายเจ็บ ก็เลยนัดหมอวันที่ยี่สิบเก้านะครับพอมันหายเจ็บไวแผลมันรู้สึกว่าเออมันมันหายดีครับแต่จะเจ็บ นี่นะฮะ จะเจ็บตรงที่ใกล้ใกล้ใกล้ๆที่ถอนนี่ครับ ซี่ที่ใกล้ๆถอนนะฮะเกี่ยวตรงนี้เนี่ยที่นี้ นะฮะ เนี่ย ใกล้ๆซี่ที่ถอนไปนะครับ มันจะมันจะรู้สึก เจ็บครับถ้าไปโดนแล้วมันก็จะเจ็บ เจ็บแบบปวดๆนะครับ อันนี้แผลมันหายเร็วอ่าขั้นตอนขั้นตอนการดึงนะครับ รอบนี้รู้สึกว่า หมอจะไม่ค่อยพูดอะไรครับคือก็ แจ้งหมอไปบอกว่า ซี่ที่หลุดเนี่ยฮะ ที่หมอถอนครั้งแรกที่มันหลุดไปก็ bracket นะฮะ bracket bracket ที่ถอนครั้งแรก หมอทำหลุดนะครับก็ แจ้งแกไปแกก็ใส่ให้ครับ แล้วก็ ม้วนปากแล้วก็นอนหมอก็ทำเลยครับได้ยินเสียงอยู่กึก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 เร็วมากครับพอปุ๊บเขาก็ดึงเลยครับ ดึงแต่จะเจ็บข้างบนนะฮะ นะฮะ เขาดึงปุ๊บผมร้องเลยครับ สะดุ้งนิดนึงครับมัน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 เจ็บครับเจ็บแล้วก็ตึงนะตอนตอนดึงนะครับ เรา หมอไม่บอกนะครับว่าเออจะดึงหรือหรือยังไงครับคือแก คือไม่ยังไม่ส่งสัญญาณแล้วก็คือแกก็ดึงเลยครับกึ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 บแล้วหมอก็จะพูดคำเดียวว่าเจ็บหน่อยนะคะ พอเสร็จเสร็จหลังจากมันจะเจ็บแค่ตรงนั้นแหละครับพอคราวนี้มันก็จะตึงพอมันตึงเสร็จเดินเดินออกมาก็ก็ไม่เจ็บนะครับรู้สึกตึงๆดีครับรู้สึกว่าแกน่าจะดึงข้างบนก่อนนะครับข้างล่างนี้ไม่รู้สึกเจ็บนะครับ แต่ข้างบนตอนดึงกึ๊บ ผมร้องเลยครับร้องอืม ตอนนี้ก็เริ่มพูดชัดขึ้นนะ นี่ เอ่อ เอ่อสียางผมเรียกเป็นสีเทานะครับนี่ หลังนี่ไม่ค่อยอธิบายแล้วก็ไม่ไม่ค่อยจะบอกอะไรจนเราต้องถามเองนะครับหลังจากดึงเสร็จแล้วเราต้องถามเองว่าเออต้องปฏิบัติยังไงหมอก็บอกว่าค่ะก็เหมือนเดิมค่ะมันก็ยังเคี้ยวไม่ได้ค่ะ ก็พยายามกินให้ได้ แต่สังเกตนะครับ สังเกตฟัน ฟันยังไม่สบกันนะครับฟันไม่สบกันนะครับ เดี๋ยวนะ ยังห่างนะครับฟันยังไม่สบกัน ค่าใช้จ่ายนะครับ ปรับครั้งแรกนะครับครั้งแรกนะครับแต่ใส่เหล็กมาได้สามสิบสี่วันละ ปรับครั้งแรกครับ พันห้าร้อย นี่ หน้าต่อไปน่าจะน่าจะปรับเครื่องมือเนี่ยน่าจะเดือนละ เดือนละพันห้านะครับ คิดว่านะครับ เดือนต่อไปนัดหมอวันที่ สามสิบเอ็ดนะครับเดือนมกรานะครับปีหกสี่ นะปีหน้านะครับ อีกไม่กี่วันก็จะปีหน้าแล้วครับปีหกสี่อันนี้ปีหกสามนะครับ ครับนับวันที่สามสิบเอ็ดนะครับผมนับปรับเครื่องมืออีกทีหนึ่ง ตอนนี้สบายครับไม่เจ็บ ไม่เจ็บพูดสบายนะครับพูดชัดขึ้นนะครับผม ดีครับ โอเคครับข้างหน้าเดี๋ยวมาอัปเดต ให้ฟังใหม่นะครับผม คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ